MamyPoko
สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาคุยให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องการดูแลเมื่อลูกน้อยเป็นไข้นะคะ ไข้หมายถึงอุณหภูมิที่วัดนะคะทางใต้รักแร้ถ้าเกิดเกิน 37.5 องศาเซลเซียสนะคะ ก็คือเป็นภาวะที่มีไข้ ถ้าเกิดวัดทางทวารหนักนะคะ ถ้าเด็กเล็กๆเนี่ยอาจจะมีการวัดทางทวารหนัก ก็จะเกิน 37.8 องศาเซลเซียส เดี๋ยวนี้ก็จะมีประหลอดวัดไข้นะคะที่สะดวกในการใช้มากขึ้นก็คือเป็นการวัดทางหู อันนี้ก็จะใช้อุณหภูมิเช่นเดียวกับการวัดทางรักแร้นะคะ เวลาที่มีไข้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วสาเหตุเกิดจากการที่มีการติดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรานะคะ แต่ว่าบางกรณีก็อาจจะเกิดจากภาวะอย่างอื่นนะคะ เช่นการกินยาบางอย่างนะคะ หรือว่ามีการห่อตัวลูกมากเกินไปนะคะ เด็กเล็กๆบางทีคุณพ่อคุณแม่กลัวว่าลูกจะหนาวก็มีการห่อผ้าไว้หลายชั้นนะคะ หรือว่าบางครั้งเนี่ยอยู่ในที่ที่ไม่มีอากาศถ่ายเทนะคะ อย่างเช่นกรณีที่ว่ามีการลืมเด็กทิ้งไว้ในรถนะคะ แล้วก็ปิดประตูปิดหน้าต่างนะคะ อันนี้ก็จะทำให้มีไข้ขึ้นได้ ภาวะบางอย่างเช่น ภาวะไทรอยด์เป็นพิษก็มีไข้นะคะ การที่มีไข้ต่ำหรือไข้สูงไม่ได้เป็นตัวบอกความรุนแรงของโรคนะคะ ขึ้นกับว่าเด็กมีอาการซึมไหม มีอาการเล่นไหม กินข้าวได้ไหมนะคะเพียงแต่ว่าเวลาที่ไข้สูงเราจะต้องให้การดูแลใกล้ชิดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเด็กเล็กๆนะคะ โดยเฉพาะเด็กที่อยู่ในช่วงอายุประมาณ 6 เดือนถึง 6 ปี ก็มีโอกาสที่จะมีภาวะชักจากไข้สูงได้ วิธีการดูแลนะคะเมื่อมีไข้นะอันที่1ก็คือการใช้ยาลดไข้นะมี 3 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ในเด็กเราจะใช้พาราเซตามอลเป็นอันดับแรกนะคะ ขนาดยาของพาราเซตามอลก็คือ 10 ถึง 20 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะต่อครั้ง สามารถให้ซ้ำได้ทุกๆ 4-6 ชั่วโมง ในกรณีที่ใช้ยาพาราเซตามอลแล้วไข้ไม่ลงนะคะ บางท่านอาจจะเคยใช้ยาอีกชื่อหนึ่งนะคะ อีกเป็นยาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไอบูโปรเฟนนะคะ ยากลุ่มนี้จะลดไข้ได้ดีกว่าพาราเซตามอลนะคะ แต่ว่ามีข้อจำกัดในการใช้นะคะ ก็คือห้ามใช้ในโรคที่เป็นโรคไข้เลือดออก เนื่องจากว่าอาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องเลือดออกในกระเพาะอาหาร แล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงตามมาได้นะคะ ส่วนยาแอสไพรินนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นยาลดไข้ที่ใช้ได้ในผู้ใหญ่ แต่ในเด็กจะไม่ใช้ เนื่องจากอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนถ้าเกิดไปใช้ในบางกรณี เช่นเป็นไข้หวัดใหญ่ หรือว่าเป็นโรคอิสุอิสัยนะคะ แล้วก็เช่นกันก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องเลือดออกง่ายเช่นกันนะคะ ก็ห้ามใช้ในกรณีที่เป็นโรคไข้เลือดออก การดูแลด้านอื่นๆนะคะ ในกรณีที่ลูกเป็นไข้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินนะคะ แนะนำให้ทานอาหารอ่อนย่อยง่าย เพื่อให้ง่ายต่อการดูดซึม เอาพลังงานไปใช้ได้เต็มที่ ควรจะอยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทนะคะ แต่ไม่ได้เปิดแอร์จนกระทั่งเย็นมาก เพราะว่าถ้าลูกมีอาการหนาวขึ้นมานะคะ ตัวสั่นก็จะทำให้ความร้อนเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ห่มผ้านะคะ โดยเชื่อว่าจะทำให้ลูกเนี่ยนะคะ มีเหงื่อออกแล้วจะหายจากไข้เร็วขึ้นนะคะ ก็ควรจะอยู่ในที่อากาศนะคะ สบายๆนะ ใส่เสื้อผ้าแบบสบายๆ คำถามที่พบบ่อยก็คือว่าเวลาที่เราเช็ดตัวนะ เราควรจะใช้น้ำอุณหภูมิเป็นอย่างไรนะคะ ระหว่างน้ำอุ่นนะคะ น้ำเย็นหรือว่าน้ำธรรมดานะ คำตอบก็คือควรจะเป็นน้ำอุณหภูมิปกติ ไม่ต้องไปผสมเป็นน้ำอุ่นนะคะ แต่ถ้าเกิดพอเราเปิดน้ำก๊อกออกมาแล้วพบว่าอุณหภูมิเย็นมากเกินไป ก็สามารถผสมน้ำนิดหน่อยได้ ให้เป็นอุณหภูมิปกตินะคะ วิธีการเช็ดตัวก็คือต้องถอดเสื้อผ้าให้หมด แล้วก็ในห้องถ้าเกิดเปิดแอร์อยู่ก็ต้องปิดแอร์ก่อนนะคะ แล้วก็เป็นการเช็ดตัวย้อนทิศทางการไหลเวียนของเลือดนะคะ ก็คือย้อนจากเท้าไปที่ศีรษะ แล้วก็จะมีการวางนะคะ ผ้าที่ชุบน้ำนะไว้ตามข้อพับนะคะ เช่นใต้รักแร้นะ หรือว่าตรงขาหนีบ อันนี้ก็จะช่วยให้ ไข้ลดลงได้เร็วจากการเช็ดตัวค่ะ
ต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้ว ต้องเตรียมทั้งถุงทั้งหนังยางตอนทิ้ง แต่เอ๊ะ MamyPoko แผ่นใหม่ มีเทปติดสะดวกทิ้ง แค่ฉีก ม้วน ติด ทิ้งเลย
ง่ายจัง
ผ้าอ้อมสวมง่าย MamyPoko แผ่น